หนึ่ง นี่คือปลาอันเล็กมากที่สุด
อืม
ปลาดุก เข้าไปด้วยนะครับ
โอ้เราจะเข้าอุโมงค์ปลาละ
สวัสดีครับวันนี้ก็ ไป
เรามาดูอะไรกัน
เที่ยวที่ศรีสะเกษกันนะครับ
ที่นี่ที่ไหนนี่
ศรีสะเกษ
ไม่ไม่ที่นี่คืออะไรอควาเรียมใช่ไหมเรามาดูปลาเห็นไหมข้างหลังเห็นไหมเห็นรูปปั้นไหม
เห็น
วันนี้เราจะไปไปดูปลากันเนาะ
ใช่
เราจะไปดูสัตว์น้ำจืดกันอควาเรียมศรีสะเกษ มันจะดูคล้ายๆโอเชียนเวิลด์ป่ะเราไปดูกัน ปลาจระเข้นะ
ปลา
นี่ปลาจระเข้เห็นไหม ปลา alligator
ปลา ปลา
นู่นอยู่ในบ่อ
ปลาจระเข้ ปลาจระเข้ใช่ไหม
นู่นไงเห็นไหมอยู่ข้างข้างล่าง เห็นไหมปลาปลาจระเข้
ลาเข้ ปลาจระเข้
ซึ่งหัวมันจะเหมือนจระเข้เห็นไหมมันจะคล้ายๆนะ
ใช่ นี่มันคือปลาจระเข้จริงๆด้วย ที่ปลาตัวเล็กอยู่มันคือปลาจระเข้ที่มันตัวเล็กที่นิดหนึ่งปลาจระเข้ที่อันใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วเราเดี๋ยวเข้าไป กิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ YimYam เนาะ
เราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ นะ
เอาไปเลยไปซื้อตั๋วกัน อ่ะ นี่เอาตังค์กับพ่อไปด้วยนี่ ไปซื้อตั๋วกันมา
ในตอนนี้ก็พาไปซื้อตั๋วกันนะครับแล้วก็
มา
นะ
โอ้คนเยอะมากเลยวันนี้มาเที่ยวค่ะพอใจก็มาเที่ยวไปต่อก็มาเที่ยวพาน้องพอใจมาเที่ยวใช่ไหม
ใช่
เนี่ยข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆทางบ้านนะ
ปลา ปลา
มีปลา มีอะไรอีกมีปลาอะไรบ้างอ่ะ
ปลาหมึก อืมนะเดี๋ยวพ่อจะพาพวกเข้าไปดูกันนะครับ
เออ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ
อ่ะเราพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกันแล้ว โอเคพี่โอ้ใจใจปลาทะเลสวยมากเลย พี่ต่อ ต่อพาเพื่อนๆเร็วพาเพื่อนๆทัวร์เร็ว
พาเพื่อนๆมาดูปลากันนะครับ โอเคนะครับมันมีปลาที่สีสี นี่
นี่ไปต่อพาเพื่อนๆนี่ดูปลาเลย
อันดับที่สอง อืม ปลาที่ ยาวปลานี่กับปลาตัวเล็ก
นี่มันปลาอะไรต่อ
ปลาจะไม่ได้นะคะ โอเค
อืม
นี่ปลา ปลาดุก นี่ใช่ปลาดุกจริงๆหรือเปล่า พ่อปลาดุกจริงๆใช่หรือเปล่า
ใช่นี่แหละปลาดุกเนี่ยที่เราทอดกินเนี่ย
นี่ครับนี่ปลา นี่ไงปลาตัวเล็กๆนี่ด้านล่างล่ะด้านล่าง เห็นปะ
นั่นมันปลาช่อนนั่นน่ะ
ปลาช่อนมันนามันต้องมีทางเข้าไปด้วยนะครับ
โอ้เราจะเข้าอุโมงค์ปลาแล้ว เราต้องพาเพื่อนๆเข้าไปดูอุโมงค์ปลานะไปไปเลยพาเพื่อนๆไปดูอุโมงค์ปลาเร็ว
และมีต่างประเทศด้วยนะครับนี่ครับ ฟิลิปปินส์กับลาวนะครับ วันนี้ก็จะไปนี่ปลาที่สวยมากเลยนะครับ ดูสวยมากว้าว เรื่องมาตาย จัง ไป นี่ครับสไลเดอร์มันมีที่นั่งด้วยนะครับ มาวันนี้ นี่
ต่อต่อมาดูดิมาดูมาดูดิมาดูดิ ปลาตัวใหญ่เลยเห็นไหมต่อดูดูดู ดูปลาตัวใหญ่เลยต่อ โอ้โห เป็นไงปลาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ โอเค วันนี้ไปที่อุโมงค์จะมีอะไรอยู่ที่อุโมงค์นะ วันนี้ก็มีอะไรอยู่ที่อุโมงค์นะคะ เราจะพาไปดูกันนะครับ เราจะพาไป พ่อครับพ่อพ่อ
ครับครับ
เราจะพาไปดูที่อุโมงค์ อุโมงค์มีอะไรที่อยู่ในนั้น
เดี๋ยวรอ รอรอรอลงเลยก่อนลองเลยก่อน
มีอุโมงค์อะไรอยู่ที่อยู่ในนั้น
ไป ไปเลยอ่ะไปไปดูอะไรอีก
เดี๋ยว มีอะไรอุโมงค์ที่อยู่ในนั้น
มาใจใจมา
นะสไลเดอร์นี่เองนะคะ ถ้ามันมีที่เล่นด้วยนั้น
ไปเล่นไปเล่นสไลเดอร์
มันคือที่เล่นจริงๆใช่นะคะ เย้ นี่ นี่อะไรที่อยู่ในนั้น ไม่มี ไม่มี สิงคโปร์ สิงคโปร์อะ สิงคโปร์อินโดนีเซีย นี่ ปลาสงสัยมันคือปลาอะไร ลองมาดูกันเถอะ
เรา
นี่ก็จะไปร้านของเล่นนะครับ
ไปไปพาเพื่อนๆไปซื้อของเล่นสิ พอใจเอาอะไร พอใจเอานี่นะ เอาไปต่อต่อ
พี่ต่อเป็นตำรวจ
อืม
ใช่ บ๊ายบาย
เอาคนไหน
Texas two by two, off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling. Lou, Lou, skip to my Lou, Lou.